เอาละครับซ่อมหม้อหุงข้าวเอ่อมาจากคลองห้าปทุมธานี มีทั้งหมดสามใบนะครับใบแรกก็ ไฟออกมาไม่สวยต้องล้างระบบนะครับ นะครับไฟเรียงใบที่สอง นะครับอาการก็คือ เอ่อพอกดแล้วนะครับพอกดแล้วไฟไม่ดับ คือพอพอเรากด ไฟมันไม่ดับตัวนี้ไฟไม่ดับนะครับ อาการตัวนี้คือนะครับ เอ่อนี่ครับ เวลาเรากดปุ๊บนะครับ ไฟไม่ดับนะครับไฟไม่ยอมดับนะฮะตัวนี้ก็ต้องต้องเปลี่ยนระบบข้างในนะครับแล้วก็ สาย spark นะครับ เจอหนูกัดนะ อ่าไอตัวนี้ก็ล้างระบบเหมือนกัน ไอตัวนี้ก็ล้างระบบเหมือนกันนะครับอ่าสายโดนหนูกัด ก็เดี๋ยวเวลา ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนที่เสร็จแล้วให้เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าว ของท่านมีปัญหานะครับอาการต่างๆเช่นไฟออกมาเป็นเปลวสีส้มไม่แดงไม่ไม่ไม่เขียวไม่สีฟ้าไฟอ่อนนะครับ ไฟลุกตรงบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ spark ไม่ติดทุกอาการนะครับก็โทรเข้ามาสั่งให้โทรเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ โชว์ทีละตัวให้นะครับ
เสร็จอีกแล้วครับใบนี้นะครับใบแรก นะครับ ไฟออกมาสวยนะครับไฟออกมาสวยนะครับก็เรียนคุณลูกค้านะครับลูกค้าที่ชมคลิปนะครับบางครั้งก็ ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาแบบว่า ใช้ความหยาบนิดนึงนะครับบอกว่า เราสอนแบบนี้ใครจะทำได้คือต้องเรียนให้ลูกค้านะครับ ทางร้านผมไม่ได้สอนไม่ได้สอนการซ่อมนะครับเพียงแต่บอกว่าทำคลิปออกมาเพื่อให้รู้ว่าถ้าเตาหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหาเราซ่อมให้คุณได้แต่เราไม่ใช่สอนซ่อมนะครับเพราะว่าการสอนเนี่ยมันละเอียดอ่อนนะครับเราไม่ได้สอนเพียงแต่บอกว่าเราสามารถซ่อมเตาซ่อมหม้อหุงข้าวให้ท่านได้นะครับต้องเรียนให้เข้าใจกันนะครับ ก็เสร็จอีกตัวแล้วนะครับสำหรับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็ไฟออกมาสม่ำเสมอแล้วนะครับ ไฟออกมาสม่ำเสมอแล้วนะครับ กดแล้วก็ดับหมดนะครับไฟล่อใช้ได้นะครับก็ย้ำคุณลูกค้านะครับ ผมสาธิตตรงนี้คือเราสาธิตว่าเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราไม่ได้สอนซ่อมนะครับ ต้องเข้าใจกันนะครับร้านไม่ได้สอนซ่อมไม่ได้สอนซ่อมแต่ เราบอกให้รู้ว่าทางร้านเราซ่อมอาการอย่างนี้ได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ spark ไม่ติดนะครับตอนนี้ spark ติดแล้วนะครับไฟล่อใช้ได้ระบบไฟก็ตัวนี้ระบบไฟไม่ดีนะครับไฟไม่สม่ำเสมอ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าครับชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหานะครับเราซ่อมได้นะครับเราซ่อมได้แต่ไม่ได้สอนซ่อมนะครับต้องเรียนให้ให้ทราบกันนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวดูคลิปใบต่อไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใบที่สามนะสำหรับลูกค้าอาการที่ส่งมาก็คือนะ spark ไม่ติดนะครับแล้วก็เวลากดเนี่ยไฟไม่ดับนะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่สวยนะครับเราก็เรียบร้อยแล้วครับปุ๊บติดแล้วนะครับ spark ติดแล้วกด spark ติดแล้วกดปุ๊บนะ กดปุ๊บไฟสวยดีแล้วนะครับ ครับไฟสวยดีนะครับพอเรากดปุ๊บไฟดับแล้วนะครับปรากฏแล้วไฟดับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่า สำหรับลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้แล้วครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหาเช่นนะครับ spark ไม่ติด ไฟล่อไม่มีเปิดมาแล้วเปลวสีส้มทำให้ภาชนะดำนะครับแล้วก็ไฟรั่วบริเวณนี้ นะครับแล้วก็บางทีไฟหรี่หรือ ตัดก่อนสุกหรือข้าวไหม้อย่างเงี้ยครับก็มาซ่อมได้นะครับต้องย้ำนะครับร้านตลาดไทแก๊สไม่ใช่สอนสอนซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับเราเพียงแต่บอกว่า เราสามารถซ่อมให้คุณได้นะครับเราไม่ได้สอนซ่อมนะครับบางทีเข้าใจผิดนะครับดูคลิปว่าเอ๊ะทำไมบอกนิดเดียวเองไม่บอกเยอะเลยเพราะว่าเราไม่ได้สอนซ่อมนะครับเพราะการสอนซ่อมมันละเอียดมากกว่านี้มันไม่ใช่ว่าทำแบบนี้นะครับมันค่อนข้างจะละเอียดกว่านะครับเราก็เลยบอกว่าให้มาซ่อมกับเราดีกว่านะครับ อ่า ให้มาซ่อมกับเราเราไม่ได้สอนซ่อมแต่เราบอกว่าเราแก้ปัญหาได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมครับสวัสดีครับ